ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กองทุน บี เอเชีย ลงทุนในเอเชีย ศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจกรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
ใครๆก็รู้ของญี่ปุ่นมีคุณภาพ ดูอย่างรถญี่ปุ่นสิ ขายเป็นอันดับหนึ่งของโลก ผมตั้งคำถาม เมื่อไหร่กันนะ เราจะได้เป็นเจ้าของบริษัทญี่ปุ่นระดับโลกบ้าง วันนี้กองทุนบีนิปปอนให้สิ่งที่ผมต้องการเพราะลงทุนในกองทุน Nomura Japan Strategic Value กองทุน ห้า ดาวจาก Morningstar ประจำเดือนตุลาคม สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กรุงเทพประกันชีวิต หลักทรัพย์บัวหลวง หลักทรัพย์โนมุระพัฒนสิน หรือกองทุนบัวหลวง โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด กองทุนบีนิปปอนโอกาสลงทุนในบริษัทญี่ปุ่นที่แสวงหารายได้จากทุกมุมโลก การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะคะวันนี้อยู่กับเฟิร์นค่ะศิรัทยาอิสระภักดีนะคะวันนี้จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะซึ่งทางด้านของคุณรัชพลนะคะก็กำลังจะเข้ามาพูดคุยกับท่านผู้ฟังด้วยค่ะก่อนที่เราจะไปพูดคุยในรายละเอียดแล้วก็ความน่าสนใจที่เตรียมมานะคะสำหรับเนื้อหาที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะคะสามารถที่จะบริหารจัดการเงินทองของตัวเองได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะมาอัปเดตภาพรวมการลงทุนกันก่อนนะคะตอนนี้คุณรัชพลอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ขอต้อนรับคุณเฟิร์นนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้มารับหน้าที่เป็นวันแรกนะคะคุณรัชพล
อืมก็ตื่นเต้นเล็กน้อย
ค่ะ ตื่นเต้นเล็กน้อยค่ะแต่ก็รู้สึกดีใจนะคะได้กลับมาจัดรายการวิทยุอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวอัปเดต
ครับ อ๋อ
ตลาดกันก่อนดีกว่า
ครับผม
นะคะภาพรวมการลงทุนในวันนี้นะคะมาดูตลาดหุ้นไทยกันก่อนค่ะถือว่าเป็นการปรับตัวลงในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นในเอเชียนะคะวันนี้ล่าสุด เซ็ต Index นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห หกสิบสี่จุดห้าหก ค่ะ ขยับลงมา สองจุดสองเก้า จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาทโดยประมาณค่ะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดวันนี้เราเห็นหุ้นกลุ่มธนาคารกับกลุ่มพลังงานขึ้นมามีวอลุ่มหนาแน่นทีเดียวนะคะ อันดับหนึ่งวันนี้ที่มีการซื้อขายสูงสุดคือธนาคารทหารไทยหรือว่า ที เอ็ม บี ค่ะ ราคาขยับลงไป หก สตางค์นะคะ หรือว่ากว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สองบาทแปดสิบสอง สตางค์ ส่วนปตท.วันนี้ซื้อขายมากสุดเป็นอันดับสองนะคะ ราคาขยับลงไป หนึ่ง บาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาท ธนาคารกสิกรไทยค่ะ ซื้อขายมากเป็นอันดับสามนะคะ ราคาย่อตัวลงไป สาม บาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด บาทค่ะ ส่วนภาพรวมของตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ก็ปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะคะ
อือฮึ
ยกเว้นจีนค่ะที่ยังคงปรับตัวขึ้นสวนตลาดส่วนใหญ่ได้ แม้ว่าจะมีข่าวนะคะที่เขาเนี่ยมีการจำกัดหรือว่าควบคุมการเทรดด้วยบัญชีมาจิ้นนะคะคุณรัชพลอยากขยายความตรงนี้ไหมคะ
หลายคน หลายคนก็ก็คิดว่าไอ้การควบคุมไอ้การเทรดมาจิ้นนี่มันอาจจะทำให้ตลาดลดความร้อนแรงแต่ว่ามันวันเดียวกันวันศุกร์หลังปิดตลาดเนี่ยทาง
ค่ะ
ธนาคารกลางของจีนเนี่ยเขาก็กึ่งๆเหมือนออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไกลๆนะคือไปลดสำรองไอ้สัดส่วนของแบงก์อะ
ค่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ในการปล่อยกู้ลงมันก็ทำให้มันมีรูมในการปล่อยกู้เพิ่มมากขึ้น
อืม ใช่เลยค่ะ
เพราะนั้นไอ้เรื่องมาตรการควบคุมมาจิ้นก็เลยดูจะไม่ค่อยจะ เป็นทุกข์เป็นร้อนกันมากมายนะสำหรับกุมารทอง เอ่อคนจีนคือในช่วงหลังเนี่ยหุ้นจีนโดยเฉพาะในตลาดเซี่ยงไฮ้หรือแม้แต่ในฮ่องกงเองซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เทรดข้ามฟากกันได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็ก็บอกว่ามังกรจีนหนุ่มสาวทั้งหลายก็มาลงทุนหันมาลงทุนในหุ้นกันเยอะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาตั้งเซี่ยงไฮ้รู้สึกขึ้นเกือบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในรอบมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเพราะนั้นก็เหมือนแบบมีฟองสบู่หน่อยๆละ
ถูกต้องเลย ค่ะ
เพราะนั้นทางเอ่อไอ้คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ของทางจีนเขาก็เลยออกมาตรการการคุมมาจิ้นเนี่ยนะ
เหมือนกลต. จีน อืม
แต่ว่าอีกภาพหนึ่งก็คือธนาคารกลางก็ยังมองว่าเอ๊ะมันต้องกระตุ้นเศรษฐกิจจีนอ่าเพราะตอนนั้นมันก็เลย
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ ค่ะ
สวนกันไปสวนกันมาอย่างเงี้ยซึ่งถ้าดูทิศทางเอ่อฮั่งเส็งเองก็ลงนิดหน่อยนะฮะขณะที่เซี่ยงไฮ้วันนี้ก็ยังบวกอยู่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งก็ถือว่า
แต่ว่าดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์นี่ลงแรงเลย สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่เจ็ด
อืม
นะอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบหก
ค่ะ
อันนี้ก็เห็นว่าส่วนหนึ่งเนื่องจากไอ้ปัจจัยเรื่องจีนอาจจะมีผลกระทบส่วนหนึ่งมีเรื่องกรีซไอ้ที่ จะ default ไม่ default ไปเดือนนี้เพราะว่าทางอี
ยี่สิบสี่เมษายนนี้
ซี บี ก็ขู่ๆแล้วแต่ประชุมรัฐมนตรีคลัง จี ยี่สิบ ก็บอกว่า ถ้ากรีซไม่ไม่ทำตามเงื่อนไขนี่ก็อาจจะต้อง
อืม
default แล้ว
ค่ะ ก็มีขู่ด้วย
แต่ผมว่าในที่สุดเนี่ยกรีซคงต้องยอมอ่ะนะฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันทางฝั่งสหรัฐเนี่ย ตัวเลขผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเขาจะเริ่มประกาศไตรมาสแรกมั้ง
อือหือ
ที่จะทยอยออกมาเห็นว่าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อย่าง American Express กับสาม
คือมันก็พลิกล็อก
เอ็ม นี่ก็แย่จนกระทั่งหุ้นเขาย่อลงไปหนักทีเดียวเหมือนกัน
อืมก็เลยทำให้อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้หุ้นอเมริกาลงแล้วก็ถ้าว่าจริงๆมันก็ขึ้นมาแรงซะเหลือเกินนะที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
fund ที่น่าสังเกตคือ fund flow มันเริ่มไหลไปที่พวก commodity มากขึ้นราคาน้ำมันนี่
อืม
NYMEX ขึ้นมา ห้าสิบหกจุดหกศูนย์ นะนะเผลอแป๊บเดียวนะ
ใช่ค่ะ
จากที่อยู่แถวห้าสิบนี่บวกมาตั้งหกเหรียญหกสิบนะฮะแล้วก็เบรนท์นี่ หกสิบสี่จุดสามศูนย์
ค่ะ
ทองคำเองก็อยู่แถวแถว หนึ่งพันสองร้อยสี่จุดห้าเก้าก็เห็นว่าเริ่ม
อือฮึ
fund flow เริ่มย้ายฝั่งมาเล่น
ค่ะ
commodity บ้างตรงอาจจะดูว่า หุ้นนี่มันก็ร้อนแรงมาเกือบทุกตลาดนะว่าจริงๆนะที่ในช่วงที่ผ่านมานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งดีกว่าค่ะ คุณรัชพลค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ครับ แล้วกลับมาจะมาคุยถึงเรื่องว่าอะไรคือปัจจัยที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในมุมมองของสามไอดอลอ่า
อืม ค่ะ มีหลายคนเลยสตีฟ จ็อบส์ วอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วก็บิลเกตนะคะ สักครู่เดียวค่ะ
อ่า
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กองทุน บี เอเชีย ลงทุนในเอเชีย ศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจกรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
ความสำเร็จของเราคือการได้รับความไว้วางใจจากผู้ลงทุนทุกท่านบลจ.กรุงศรีขอขอบคุณที่ทำให้ เค เอฟ เอส ดี ไอ วี เป็นกองทุนรวมที่มีขนาด เอ็น เอ วี ใหญ่ที่สุดของกลุ่มกองทุนรวมหุ้นทั่วไปไม่รวม แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ และ เค เอฟ แอล ที เอฟ ดี ไอ วี เป็นกองทุนที่มีขนาด เอ็น เอ วี ใหญ่ที่สุดของกลุ่มกองทุนรวม แอล ที เอฟ ข้อมูลสรุป เอ็น เอ วี ของกองทุนรวมโดยสมาคมบริษัทจัดการลงทุนณ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะมุ่งมั่นในการบริหารกองทุนเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนให้ท่านต่อไปสอบถามข้อมูลกองทุนขอรับหนังสือชี้ชวนโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด และธนาคารกรุงศรีทุกสาขาผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลกองทุนและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมารับฟังกันต่อเลยนะคะสำหรับช่วงที่สองค่ะของปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ค่ะวันนี้ คุณรัชพลเลือกเรื่องมาน่าสนใจทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของการประสบความสำเร็จของคนที่ทั่วโลกรู้จักกันดีสามคนด้วยกัน
อืม อ่าก็คือจริงๆมันเป็นบทความที่เขียนลงใน time dot com ใน section money นะ
ค่ะ
ของแดนซอนบักอะไรเนี่ยนะฮะ
อือหือ
เขาก็พูดถึงว่าเขามานั่งศึกษาดูว่าเขาอยากจะรู้ว่าอะไรนะคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขา มีความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น
ค่ะ
นะ เขาก็ไปนั่งอ่านงานเขียนของอลิสโชเดอร์ซึ่งอลิสโชเดอร์นี่เคยเอ่อเป็นผู้หญิงนะแล้วก็
อือหือ
ปัจจุบันนี้ก็โด่งดังเขียนหนังสือเอ่อคือมีโอกาสไปสัมภาษณ์วอร์เรนบัฟเฟตต์แล้วก็มาเขียนหนังสือชื่อ Snowball อะไรสักอย่างเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดเกี่ยวกับเคล็ดลับความสำเร็จอะไรของวอร์เรนบัฟเฟตต์เนี่ยคนก็เข้าไปอ่าน
อือหือ
ขายดิบขายดีนะทีนี้เอ่อทางแดนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไปศึกษาหนังสือเล่มนี้ไปดูเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับสตีฟจ็อบส์ไป
ค่ะ
ดูเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่ออีกคนหนึ่งก็คือบิลเกต
บิลเกต อือหือ
นะฮะซึ่งเขาพบว่าคุณสมบัติสำคัญที่สุดที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยทายซิว่าคือเรื่องอะไร
อืมเรื่องการโฟกัสอืม
อ่าซึ่งตอนแรกผมก็เอ๊ะ โฟกัสคืออะไร
อ่าฮะ
ก็มันก็เราก็ลงไปอ่านในรายละเอียดนี่เขาก็อธิบายว่าถ้าถ้าถ้าคำว่าโฟกัสถ้าเราคิดง่ายเหมือนพุ่งความสนใจเข้าไป
อืมไปที่จุดใดจุดหนึ่งเลย
ในจุดใดจุดหนึ่งแต่ว่าผมว่าโฟกัสใน
ค่ะ
meaning ของของอิตาแดนเนี่ยมันแล้วก็ใน
อืม
meaning ของทั้งสามคนก็คือทั้ง วอร์เรนบัฟเฟตต์ทั้งบิลเกตส์แล้วก็สตีฟจ็อบส์เนี่ย
สตีฟจ็อบส์ค่ะ
คำว่าโฟกัสนี่คือความมุ่งมั่นเลยอ่ะคือมันไม่ใช่แบบพุ่งความสนใจไปอย่างเดียว
อืม
แต่มันจะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังแล้วต้องใช้ระยะเวลาต้องใช้ความอดทนเรียนรู้จากประสบการณ์ความผิดพลาดอะไรต่างๆซึ่งเขาก็อ้างหนังสือของอลิสโชเดอร์เนี่ยนะเขาบอกว่าเอ่อไอ้คุณสมบัติสำคัญคือไอ้โฟกัสเนี่ยมันถูกถ่ายทอดออกมาจากการที่อลิสโชเดอร์เขาไปคุยกับ
ค่ะ อืม ใช่เลยค่ะ
บัฟเฟตต์ไปคุยกับเอ่อบิลเกตส์นะแล้วก็
ค่ะ
สรุปออกมาได้ว่าเนี่ยมันคือเรื่องของโฟกัส
อืม
ก็เขายกตัวอย่างอย่างสตีฟจ็อบส์เนี่ยเอ่อเอาเกตก่อนกันบิลเกตส์เนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
เอ่อเท่าที่เขาไปสัมผัสแล้วก็อ่านในงานเขียนไอ้ Innovator ซึ่งเป็นงานเขียนของวอลเตอร์ไอแซคสันเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเอ่อเทียบกันระหว่างพอลแอลเลนกับเอ่อบิลเกตส์ในตอนที่ set up ไอ้ Microsoft เนี่ย
อืม Microsoft
พอลเลนนี่ยอมรับเลยว่าสมัยที่เริ่มก่อตั้งกันเนี่ย เอ่อตัวเขาเองเนี่ยพอลเลนเนี่ยค่อนข้างจะมีไอเดียฟุ้งเยอะแยะไปหมดแล้วก็มี
อืม
passion ในชีวิตคือแบบ เอ่อเขาเรียกความปรารถนาในชีวิตมากมายเยอะแยะไปหมดเลย
เยอะมาก ค่ะ
แต่ว่าที่มันมี
บิลเกต
Microsoft วันนี้ได้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยเพราะบิลเกตเนี่ยมีสิ่งที่แตกต่างจากพอลเลนก็คือว่า บิลเกตเนี่ยจะมุ่งมั่นไปในสิ่งที่ตัวเองคิดจะทำ
อืม
แล้วก็จะไม่ไม่ไม่คืออะไรไม่เขว
ไขว้เขว ค่ะ
อ่าแล้วเขายกตัวอย่างเช่นเอ่อบางครั้งเนี่ย character ของของของ บิลเกตเวลาทำงานก็คือว่าจะเอา marker ถ้าเทียบกันเหมือนเอาปากกาเนี่ย
อือหือไฮไลท์
ก็คือกัดกัดที่ปากเนี่ยแล้วก็ เอ่อพุ่งสมาธิไปที่ไอ้หน้าหน้าหน้ากระดานการทำงานของตัวเอง
ค่ะ
ตลอดเวลาในขณะที่ตัวพอเล่นเนี่ยจะเขวๆบ้าง
อืม
<laughs> บางช่วงบางตอน
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเขายกตัวอย่างสตีฟจ็อบส์เนี่ยสตีฟจ็อบส์เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันนะสตีฟจ็อบส์ตั้งไปสวรรค์แล้วเนี่ย
อืมน่าสนใจเหมือนกัน ค่ะ
ก็บอกว่ามีความมุ่งมั่นมากในการทำงานแล้วก็เวลาเอ่อจะเข้าไปแก้ปัญหาอะไรนี้ก็จะเข้าไปแก้ปัญหาแบบจะต้องหา
<laughs> อืม
solution ให้ได้หาข้อสรุปให้ได้นะ
อืม
แล้วก็ปรัชญาสำคัญที่ทำให้ Apple ประสบความสำเร็จ ในวันนี้นะก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองถนัด
ค่ะ
เขายกตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเออน่าสนใจก็คือว่า เขาบอกว่า เอ่อ การโฟกัสเนี่ยมันจะทำให้เกิดความแตกต่างอย่างโดดเด่น
อืม
นะคือเขายกตัวอย่างแมคโดนัลล์เนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้แมคโดนัลล์เนี่ยดูเป็นอะไรที่โดดเด่นใช่ไหมแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยแมคโดนัลล์เริ่ม
ค่ะ อือหือ
เขวไปในทางอื่นคือไม่โฟกัสเพราะนั้นก็จะเห็นว่าเมนูของแมคโดนัลล์เนี่ยมากมายเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
แล้วพอมันไม่โฟกัสปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยเขวไป
อืม
แล้วก็ยกตัวอย่างกลับมาว่าลองเทียบกับกรณีสตีฟจ็อบส์เนี่ยสมัยก่อนที่จ็อบส์จะเข้าไปครั้งที่สองตอนหนึ่งเก้าเก้าแปด
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย Apple ทำท่าจะเจ๊งแล้วเพราะว่ามี product ตั้งสามร้อยห้าสิบ
อือหือ
ห้าสิบลาย ก็ พอสตีฟจ็อบส์กลับมาก็บอกให้เลิกเลิก เรามา refocus ใหม่เอาเฉพาะที่คิดว่าสำคัญที่สุดแล้วก็ทำให้มันง่ายที่สุด
ตัดทุกอย่างออก ค่ะ
เอาแค่สิบ product พอ
ใช่ ตัด สามร้อยสี่สิบ product ทิ้งไปหมดเลย
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มุ่งมั่นในสิ่งนั้นแล้วก็ทำให้ทุกวันนี้ เราก็ได้เห็นผลิตภัณฑ์ของของ Apple ก็จะเหลือไม่ค่อยเยอะละนะจากเดิมที่มีมากมายมหาศาล
ใช่ค่ะ อือหือ ส่วนในด้านของการลงทุนค่ะ
นะ
คุณรัชพล
เออเรื่องของการลงทุนเนี่ยเอาไว้ทิ้งท้ายเนี่ยตั้งใจไว้ทิ้งท้าย
ก็ต้อง ใช่ค่ะ <laughs> น่าสนใจทีเดียววอร์เรน
คือ
บัฟเฟตต์
วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยบอกว่าเอ่อจากงานเขียนของอลิส โชเดอร์เนี่ยเขาบอกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าตอนที่เขา สนใจเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยเขาพุ่งสมาธิหรือว่ามุ่งว่ามุ่งมั่นเข้าไปสนใจในเรื่องนี้จนเขาแทบแทบจะทิ้งเรื่องอื่นไปหมดเลย
ค่ะ
ทั้งเรื่องของศิลปะเรื่องของวรรณกรรมเรื่องอะไรเขาไม่ได้สนใจเลยเขาโฟกัสไปที่เรื่องของการลงทุนเพราะมันเป็น
อือหือ อืม
passion ของเขาที่เขาเขาค้นพบใช่ไหมและความมุ่งมั่นอันนี้เขาเขาก็พบว่าเออมันทำให้เขามีวันนี้ขึ้นมานะ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็บอกว่า
เขาบอกไว้เหมือนกันว่าประสบความสำเร็จได้จากการลงทุนเนี่ยต้องใช้เวลานะคะ และที่สำคัญก็คือเรื่องของวินัยและความอดทน
จ้า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ
อืม
เหมือนกับบอกว่าถ้าเราพูดถึงผู้หญิงหนึ่งคนที่จะตั้งครรภ์เก้าเดือน เพื่อให้เด็กหนึ่งคนเนี่ยเราไม่สามารถใช้ทางลัดโดยการให้ผู้หญิงเก้าคนมาตั้งครรภ์หนึ่งเดือน เพื่อให้เด็กหนึ่งคนได้อ่ะ
อืม อืมนะซึ่ง
ยกตัวอย่างได้น่าสนใจทีเดียว
ซึ่งก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบได้ดีแหละว่าว่ามันคือไอการลงทุนมันคือการอะไรล่ะ
ค่ะ
long term investment น่ะ
ใช่ ค่ะยก
แล้วก็ต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาด
อืม
ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ที่ผิดพลาดจากการลงทุนเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เอ่อหรือว่าทำได้แค่ average คือทำได้แค่ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็เพราะว่าเอ่อ
ค่าเฉลี่ยเท่านั้นเอง
บางครั้งก็
ค่ะ
over confidence เกินไปมั่นใจเกินไป
มั่นใจกันไปยังมีอีกหลายข้อเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อนะคะ
อืม
สักครู่เดียวค่ะ
อืม
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กองทุน บี เอเชีย ลงทุนในเอเชีย ศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาติดตามกันต่อเลยนะคะ เมื่อสักครู่คุณรัชพลทิ้งไว้ว่าสิ่งที่ทำให้ผิดพลาดทางการลงทุนสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของ
ครับ
over confidence มั่นใจเกินไป ยังมีอีกหลายข้อเลยใช่ไหมคะ
คือคือคือส่วนหนึ่งเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกว่าคนจำนวนมากเนี่ยเวลาเวลาผิดพลาด จากการลงทุนไปแล้วเนี่ยก็จะหันหลังให้เลยหมายถึงว่าแบบออกไปจากตลาดเลยด้วยความที่เหมือน
อืม ค่ะ เข็ดขยาด
ถ้าผมเคยเทียบ บ่อยๆก็ก็เหมือนเวลาคุณขี่จักรยานแล้วล้มแล้วคุณเลิกขี่จักรยานไหม
อืม
ถ้าคุณเลิกขี่จักรยานคุณก็จะไม่มีวันเป็นขี่จักรยานได้ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็ยัง ใช่ค่ะ
hold back แล้วก็ หนีไปไม่ไม่กล้าเสี่ยงกลับมาลงทุนอีกเพราะว่าความจริงแล้วบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็เพราะมันไม่โฟกัส
อือหือ ค่ะ
แล้วบางครั้งเนี่ยก็คือ active เกินไปคือแบบแบบเข้าไปซื้อขายตลอดเวลาว่าง่าย
อืม อือหือ alert มาก
หรือบางครั้งเชื่อมั่นเกินไปหรือบางครั้งกลัวการขาดทุนมากเกินไปก็ขายหมูอย่างภาษาบ้านเราเนี่ย
ค่ะ อืม ซื้อ
หรือบางครั้งก็
ซื้อได้ขายหมู
ไปก่อหนี้เพื่อมาลงทุนก็เนี่ยเล่นมาจ้งมาจิ้นเนี่ยนะ
ค่ะ อือหือ
เพราะนั้นเขาบอกว่าหรือสุดท้ายเนี่ยก็หุนหันพลันแล่นเช่นบางครั้งไปไปเห็นไอ้กราฟเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยแล้วบางครั้งมัน
อืม
ทำให้การตัดสินใจมันอาจจะ เรียกว่าไม่ไม่ ไม่ระมัดระวังอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประสบความผิดพลาดแต่ว่าในทัศนะของบัฟเฟตต์เนี่ยบัฟเฟตต์ก็มองว่าการลงทุนมันคือ
อือฮะ
lifelong journey มันคือการเดินทางยาวไกลของชีวิต
อืม ค่ะ
เพราะนั้นต้อง ใจเย็นอดทนกับมันแล้วก็
อืม
มีความมุ่งมั่นโฟกัสมันแล้วก็ พร้อมที่จะเรียนรู้
ค่ะ
ตลอดเวลาเขายกตัวอย่างว่า คนจะประสบความสำเร็จในการลงทุนในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งได้เนี่ยถามตัวเองก่อนว่าสามารถอ่านรายงานไอ้ annual report ประจำปีสักห้าร้อยหน้าเนี่ยไหวไหม
ค่ะ ทุกวันด้วยนะ ต้องอ่านทุกวันด้วย
อ่าถ้า ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ย เอ่อคุณก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณก็จะเป็นพวก
อืม
trading ตามเทคนิคอะไรไปนะเพราะว่าเอ่อบัฟเฟตต์นี่เขาเป็นพวก
ค่ะ
วี ไอ อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าไอ้การที่อ่านทุกๆหน้าทุกๆหน้าทุกๆวันอย่างที่คุณเฟิร์นว่าเนี่ย
อือฮึ
มันเปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบกับไอ้ compound interest
อืม
ก็คือมันจะเป็นพลังของดอกเบี้ยทบต้นน่ะคือยิ่งอ่านเยอะมันยิ่งรู้เยอะมันยิ่งลงลึกแล้วมันจะยิ่งเห็นอะไรต่างๆมากมาย
ค่ะ อือฮึ
เออซึ่งผมว่าเออเขาท่าดี
<laughs> ค่ะแต่เขาก็บอกเหมือนกันวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะว่า ทุกคนสามารถทำได้ แต่เขากล้าการันตีเลยว่าน้อยคนมากที่จะทำแบบนั้น
อืม
แล้วก็เลยทำให้ใครหลาย
อืม
ๆ คนเลือกการลงทุนแบบง่ายนะคะ ก็คือพยายามเอาชนะชนะตลาดซื้อขายตลอดเวลานะคะ แล้วก็พยายามที่จะเลือกหุ้นที่ได้กำไรเติบโตแบบเร็วๆนะคะ
อืม
ไม่ได้รอเงินปันผลเหมือนที่เขาทำเพราะนั่นเนี่ยก็คือสิ่งที่ทุกคนมองว่ามันง่ายแล้วมันก็ได้เร็ว
อืม
แต่แท้จริงแล้วพวกนั้นไม่ได้เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนแต่อย่างใด ความรู้ต่างหากถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
แล้วก็ถ้าเราจะย้อนกลับมานึกถึงคนที่เรารู้จักกันนะคะคุณรัชพล ไม่ว่าจะเป็นคนไทย
อ่าฮะ
คนต่างชาติ นักธุรกิจนักลงทุนหรือแม้แต่นักการเมืองที่มีชื่อเสียงนะคะ ทุกคนก็มีจุดยืนที่ชัดเจนในตัวเอง
อืม
นั่นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเรื่องของโฟกัสเนี่ยจึงกลายเป็น
อืม
component หลักเลยที่ทุกคนเนี่ยมองตรงกันว่าต้องมีเพื่อจะได้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะอยู่ในธุรกิจไหนหรือว่าทำอะไรก็ตาม
อืม คือจริงๆผมผมเปรียบเทียบกับกีฬาเนี่ยจะง่ายก็คือว่าไอ้คุณสมบัติสำคัญของของนักกีฬาส่วนใหญ่คือมันต้องมีโฟกัสคุณจะเห็นอย่างเมื่อคืนผมดูเทนนิสไอ้
ค่ะ อืม
เอ่อโจโควิกตีกับไอ้เบอร์ดิกเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะเห็นเลยว่าไอ้โจโควิกนี่คือเป็นมนุษย์ที่มีโฟกัสมาก
อืม
ไม่ว่าจะตีเสียหรืออะไรเขาก็จะค่อยๆเล่นของเขาไปเขาจะมีความมุ่งมั่นกับสิ่งที่เขาไปแล้วนักกีฬาส่วนใหญ่
อือหือ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็คือกว่าจะประสบความสำเร็จประสบชัยชนะได้อาจจะต้องมีแพ้บ้างชนะบ้างอะไรไปเรื่อยๆกว่าจะได้แชมป์แชมป์หนึ่งนี่มันต้องผ่านขั้น
ค่ะ ใช้เวลาอืม
ตอนแต่ละรอบแต่ละรอบเข้ามานะหรือเอาง่ายอย่างดูเมื่อคืนดูเอฟเอคัพเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ระหว่างแอสตันวิลล่ากับ
อือหือ
ลิเวอร์พูลเงี้ยก็จะเห็นเรื่องความมุ่งมั่นในการเอ่อ
อืม
เตะของสองทีมเนี่ยความมุ่งมั่นของวิลล่ามากกว่า
ค่ะ
สมาธิมากกว่าแล้วก็มีวินัยในการในการในการ เล่นมากกว่า มันก็ทำเป็นคีย์ที่ไปสู่ความสำเร็จ
อืม ใช่ค่ะ
อืม
เฟิร์นเคยอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งของน้องเมรัชนกอะค่ะ นักแบดมินตันชื่อดังของบ้านเรานะคะเขาบอกว่าถามว่าน้องเมย์เนี่ยซ้อมปีละกี่วันคุณรัชพลว่าปีละกี่วันคะ
อืมอืม อืม สามร้อยหกสิบห้าวัน
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ซ้อมนะคะ
อืม
อย่างน้อยที่สุดวันละสามชั่วโมง มากสุดคือเจ็ดชั่วโมงนะคะ
อืม
ซ้อมมาตั้งแต่หกขวบแล้ว
อืม
นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นแชมป์ได้
อืม
เพราะว่าเขาโฟกัสกับแบดมินตันทุกวันทุกเวลาจริงๆ
อืม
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 ค่ะ
นะเพราะนั้นบางครั้งเนี่ยเราเราเป็นนักลงทุนที่อยู่ในตลาดเนี่ยบางครั้งอย่างที่คุณเฟิร์นว่าเนี่ยเราไปคิดแบบเราจะอยากได้เร็วๆอยากจะเอาชนะตลาดเราคิดว่าเฮ้ย market timing มันมาแล้วอะไรเงี้ย
<laughs>
ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะพลาดท่าเสียทีได้
ค่ะ อืม
อืม
ถูกต้องค่ะ แต่ทุกอย่างค่ะ
แต่ว่า ไอ้ไอ้เรื่องนี้บางครั้งมันก็มันก็เป็นเป็นอะไรที่มันยังถกเถียงกันในสองค่ายอยู่นะคือค่าย
อืม
วี ไอ กับค่ายที่เทรดแบบ daily เนี่ย
โมเมนตัม อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นผมผมเองเนี่ยผมมาทาง วี ไอ เพราะฉะนั้นผมก็จะมองว่าการลงทุนในหุ้นไม่ใช่เรื่องที่จะมาเอากันวันสองวัน
อือฮึ
ชั่วโมงต่อชั่วโมงมันก็จะมีมีความแตกต่างกันคือผมมองว่าพวกนั้นคือ
ค่ะ ใช่
นักเก็งกำไรมากกว่าที่จะเป็นนักลงทุนนะว่าง่าย
แต่จริงๆเราสามารถใช้พอร์ตของเราแบ่งเป็นสองด้านได้เหมือนกันนะคะเฟิร์นเคยสัมภาษณ์หลายท่านบอกว่าแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยชอบที่จะลุ้นตื่นเต้นไม่แน่ไม่น่าแปลกใจเพราะคนไทยหรือคนเอเชียก็ชอบซื้อสลากกินแบ่งลุ้นลอตเตอรี่อะไรต่างๆเราก็สามารถแบ่ง
ใช่ใช่ อืมอืมอืม
core port ของเราในการลงทุนแบบ วีไอ
อืม
ระยะยาวหวังผลจากเรื่องของเกษียณก็ได้แต่อีกส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อให้
อืม เขาเขาเขาเรียกแก้คันแก้คัน
มีอารมณ์ตื่นเต้นบ้างใช่ค่ะโอเคค่ะคุณรัชพล
กระตุก
วันนี้แหมสนุกจังเลย
อืม
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยว
ครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ใครๆก็รู้ของญี่ปุ่นมีคุณภาพดูอย่างรถญี่ปุ่นสิขายเป็นอันดับหนึ่งของโลกผมตั้งคำถามเมื่อไหร่กันนะเราจะได้เป็นเจ้าของบริษัทญี่ปุ่นระดับโลกบ้าง วันนี้กองทุนบีนิปปอนให้สิ่งที่ผมต้องการเพราะลงทุนในกองทุน Nomura Japan Strategic Value กองทุนห้าดาวจาก Morningstar ประจำเดือนตุลาคม สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทรหนึ่งสามสามสามกรุงเทพประกันชีวิตหลักทรัพย์บัวหลวงหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินหรือกองทุนบัวหลวงโทรศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปดกดแปด กองทุนบีนิปปอนโอกาสลงทุนในบริษัทญี่ปุ่นที่แสวงหารายได้จากทุกมุมโลกการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต